ไม่ครับ ผมขอโทษครับ
ไปเตะเพื่อนทำไมล่ะ
ไม่ได้เตะ ผมใช้มือครับ
ใช้มือ ใช้มือทำเขาอย่างไร ตบเขาเลยเหรอ หรือว่าอัดเขา บอกคุณครูมา
ตบเขา
ตบใส่ตรงไหน ตบใส่ตรงไหนเขาอ่ะ บอกคุณครูว่าจะเซาทำ เซาทำ ไม่เห็นจะเซาเลย
เซาแล้วครับ
เซาแล้วอยู่ไสเดี๋ยวเนี่ย
เซาแล้วครับ ครูครับ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ
คุณครูกำลังจะโทรนี่แหละเนี่ย
โอ๊ย ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
ใช่ ไม่เอา ผมไม่เอา ไม่เอา
สามครั้งแล้ว บอกคุณครูว่าจะไม่ทำอ่ะ
ครูครับ ผมไม่ทำครับ
ไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
ครั้งต่อไปนี่ครูจะโทรนะ โอเคไหม ขอโทษครับก่อน
ขอโทษครับ
ไป